สวัสดีนะคะเพื่อนพี่วันนี้นะคะ เราก็มาดูหวยลาวกันนะคะหวยลาววันนี้ก็คือเป็นวันพุธนะคะ น่าจะทำหวยลาวลาวพัฒนานะคะ คือวันจันทร์วันพุธวันศุกร์3 วันนะคะ ของนาคจะเป็นเลขหลักนะคะ เพื่อนพี่สายวิ่งสายลูดนะคะนาค ก็ไม่ค่อยได้จับขั้วนะคะ เพื่อนพี่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูคำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ ลาวนะคะเป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ นาก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะทุกสายงานอาชีพนะคะเนาะ วันนี้นะคะเราก็ มาดู นะคะหวยลาวกันต่อนะคะ หวยลาวงวดที่แล้วนะคะออก996นะคะเพื่อนพี่เลขล่าง99นะคะแล้วที่นาคเคยพูดบอกเพื่อนๆพี่นะคะว่าถ้าหวย ลาวออกก่อนหวยไทยนะคะก็คือ ให้เอาตัวเลขหวยลาวนะคะคือมาเปรียบเทียบดูกับหวยรัฐบาลไทยได้เลยนะคะของเขาจะมา1 ถึง 2ตัวนะคะเมื่อวานนี้นะคะหน้าก็เทียบดูนะคะก็คือหวย ลาวก็ไปโผล่ที่หวยไทย1ตัวนะคะก็คือเลข9นะคะเพื่อนพี่เนาะอันนี้คือ มันเป็นข้อสังเกตอีก1จุดนะคะเนาะเพื่อนๆพี่สังเกตได้เลยนะคะ เราก็เอาตัวเลขนั้นๆคือมาเปรียบเทียบแล้วก็ชนกันได้เลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือเน้นบนวันนี้นะคะอันนี้เน้นล่างวันนี้นะคะเนาะพอดีเมื่อกี้นาคอัดแล้วนะคะแต่ ติดลูกค้านะคะคลิปมันยาวนะคะนาคก็เลยตัดออกนะคะแล้วก็อันนี้นะคะก็ เป็นลาวเน้นบนเน้นล่างนะคะเพื่อนพี่ก็อยู่ในล็อกเดียวกันอันนี้มันเป็นตัวเลขล็อกขึ้นนะคะและตัวนี้คือเป็นตัวจับขั้วนะคะอันนี้คือเป็นตัว7สูตรเป็นสูตรดั้งเดิมของหน้านะคะ อันนี้ที่นาคทำ7สูตรนะคะเพื่อเอาตัวเลขชนนะคะเพื่อนพี่ไม่ได้ให้เอาหมดนะคะ ในแต่ละงวดนะคะคือมันจะมีเลขชนเราดูเลขชนได้เลยนะคะ แต่ศูนย์นี่ก็น่าลุ้นนะคะเนาะ ว่าศูนย์นี่คือไม่มาสองงวดแล้วนะเนี่ย เพื่อนพี่ดูวันนี้มีศูนย์มา2สูตรแต่6กับ9นี้4สูตรนะคะ8นี้3สูตรนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ6กับ9นะคะเพื่อนพี่โอกาสที่จะมาอีกก็คือมีนะคะถ้าเลขมันขึ้นสูงอย่างเงี้ยมันก็จะ ลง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 ทยอยลงต่ำมาเรื่อยๆนะคะเนาะแต่เราก็ต้องสังเกตดูนะคะว่า ตัวเลขนะคะคือความโน้มน้าวของตัวเลขคือมันจะเป็นในลักษณะยังไงนะคะ มันจะค่อยๆค่อยๆลงนะคะ เพื่อนพี่เนาะมันจะไม่ลงหวบเลยนะมันจะลงแบบค่อยๆลงนะคะเหมือนตัวเนี้ยเห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ยเห็นหลัก9มาอันนี้99เห็นไหม มันก็จะลงมาที่หลัก8นะคะเนี่ย พอหลัก8เสร็จมันก็จะมาที่หลัก6พอหลัก6เสร็จจะมาที่หลัก5เห็นไหม4แล้วก็ เนี่ย2 2 4เนี่ยแล้วก็จะหลัก3เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมาขึ้นสูงอีกรอบหนึ่ง น่าคิดว่า0ก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ6กับ9นะคะ6 9ชน4สูตร8ชน3สูตร0ชน2สูตร ทุกสูตรน่าลุ้นนะคะลูกตัวเลขก็น่าลุ้นนะคะเพื่อนพี่ <laughs> เราว่ากันไปด้วยสูตรนะคะเนาะ แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งนะคะก็คือคอมเมนต์มานะคะว่า หวยนะคะที่นาคเอาไปทำเป็นตัวเลขนะคะเหรียญ5ตาคุดนะคะนาคไปเอาไปทำเป็นตัวเลขทำไมถึงไม่ลงนะคะคือจริงๆแล้วนะคะคือนาคก็ไม่ลงนะคะเพื่อนพี่เนาะมันทุกอย่างมันมีเหตุแล้วก็มีผลนะคะ เพราะว่านาคขอไว้ทั้งหมดอ่ะคือ3นะคะคือ3งวดนะคะใน1เหรียญจะทำได้3ครั้งนะคะเพื่อนพี่ใน1เหรียญจะทำได้3ครั้งแต่ครั้งที่1ก็ทำแล้วออกแล้วนะคะก็คือนาคทำมาได้นะคะก็จะมีถ้าตีเป็น2แบบนะคะก็157แล้วก็257นะคะแล้วหวยมันเลขล่างงวดที่แล้วนะคะคือก็ออก57นะคะเป็นที่เรียบร้อยนะคะแล้วงวดนี้นาคก็ทำออกมานะคะก็จะทำ2ครั้งนะคะหมายถึงว่าทำรอบ3ตัว1ครั้งทำรอบ2ตัว1ครั้งนะคะเนาะแต่2ตัวก็มาตามนัดนะคะก็คือ07นะคะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือนาคไม่ได้ลงให้ดูนะคะเพื่อนพี่เพราะว่าการทำตัวเลขลักษณะอย่างเงี้ย คือมันก็ดีนะคะดีกับคนทำนะคะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ ความวุ่นวายนะคะเพื่อนพี่ความวุ่นวายมันก็จะเริ่ม เข้ามานะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือนาคก็เลยตัดสินใจว่าไม่ลงนะคะเพื่อนพี่ทั้งอีกอย่างหนึ่งก็ นาคเนี่ยคือเป็นอาชีพที่ค้าขายนะคะนาคก็ คือไม่ค่อยได้มีเวลาคุยกับใครหรอกเรื่องตัวเลขเนี่ยส่วนมากแล้วนาคจะทำงานลงในช่องอย่างเดียวนะคะถ้า สมมุติว่ามีใครมาหานาคแล้วพูดเรื่องตัวเลขเนี่ยคือถ้าเป็นส่วนตัวนะคะถ้าในเวลางานคือนาคจะไม่คุยด้วยเลยนะคะเพื่อนพี่เนาะอันนี้นาคก็เลยตัดสินใจว่านาคไม่ลงนะคะเนาะเดี๋ยวมันจะเกิดการ มันวุ่นวายเปล่าๆนะคะนาคก็ขอลงตามสูตรดีกว่านะคะเนาะเพราะว่า คือนาคกลัวเหมือนครูบาอาจารย์ของนาคอีกองค์หนึ่งนะคะครูบาอาจารย์ของนาคองค์หนึ่งเนี่ยที่ว่าท่าน ทำตัวเลขเหมือนกันนะคะท่านจะอยู่ติดกับ ชายแดนไทยกัมพูชานะคะเพื่อนพี่ คือไปแต่ละชุดเนี่ย คือทุกคนคือมีจุดมุ่งหมายเหมือนกันคือตัวเลขนะคะคือมีจุดมุ่งหมายเหมือนกัน ดึกดื่นเที่ยงคืนนะคะเพื่อนพี่ก็ ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนนะคะก็คือตัวเลขอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็คือนาคกลัวอย่างนั้นนะคะนาคก็เลยตัดสินใจว่านาคไม่ลงดีกว่านะคะเพื่อนพี่เนาะขอยืนที่สูตรนะคะถ้านาคไปทำแล้วนะคะนาคก็ไม่ลงนะคะนาคก็ลงให้ดูแค่ที่นาคไปทำมานะคะเพื่อนพี่เนาะรอบนั้นนะคะรอบสองนาคก็ไปนะคะเนาะแต่ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือ07นะคะ แล้วก็รอบที่3นะคะใน1เหรียญจะทำได้3รอบนะคะเนาะแต่ นาคก็ขอไม่ลงให้ดูนะคะเพื่อนพี่เนาะใช่เราก็ดูกันด้วยสูตรว่ากันด้วยสูตรนะคะ เพราะว่าพวกนี้นะคะคือตัวเลขเนี่ย ก็คือตัวเลขนะคะเพื่อนพี่จับต้องไม่ได้นะคะตัวเลขไม่มีรากนะคะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเรายืนที่สูตรดีกว่านะคะ จะเข้าจะหลุดเราก็ยืนที่สูตรนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่นะก็ฝากเพื่อนพี่นะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ฝากเพจนะคะในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะแล้วเพื่อนๆพี่มีอะไรที่จะสอบถามหน้านะคะเข้าไปที่ระบบ LINE นะคะหรือจะสั่งสินค้าหน้าก็เข้าไปที่ระบบ LINE ได้เลยนะคะ ID LINE ก็คือเบอร์โทรนะคะเพื่อนพี่ 0623973842 นะคะก็เข้าที่ LINE ได้เลยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้นะคะหน้าก็ขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ